ค่ะวันนี้นะคะพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะของป .สอง นะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ต่อกันเลยนะคะ การจำแนกประเภทสิ่งต่างๆได้อย่างไรเราสามารถจำแนกสิ่งต่างๆในบัตรภาพออกเป็นกลุ่มได้ โดยพิจารณาจากความเหมือนหรือความแตกต่าง เช่นใช้จำนวนสีรูปร่างประเภทนะคะ ในการจำแนกนะคะ ถ้าใช้เกณฑ์เหมือนกันนะคะ ผลการจำแนกก็จะออกมาเหมือนกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ที่เราใช้เกณฑ์แตกต่างกัน ผลการจำแนกประเภทนะคะ ก็จะแตกต่างกันนะคะ ครูจะจำแนกของที่เป็นลักษณะเหมือนกันนะคะ ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันก่อนนะคะ จึงจะไปกำหนดเกณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างนะคะ สีจำนวนประเภทนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแบ่งกันเลยนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะแยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแตงโมนะคะ ก็ไปอยู่สวนแตงโม กล้วยก็อยู่แต่กล้วยนะคะ จากนั้นจะมากำหนดเกณฑ์ค่ะ ครูจะใช้เกณฑ์แรกก็คือเกณฑ์จำนวนนะคะ พริกหนึ่งเดียวก็อยู่กับสตรอเบอรี่หนึ่งเดียว ข้าวโพดหนึ่งเดียว อะไรอีกเอ่ย แครอทนะคะหนึ่งผลใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะมีน้องทุเรียนหนึ่งผลเหมือนกันนะคะ จากนั้นอะไรที่อยู่สองจำนวนสองก็คือต้นหอมสองต้นใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรอีกคะ ต่อไปก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะสองผลใช่ไหมคะ ต่อไปอีกค่ะ มะเขือยาวใช่ไหมคะสองนะคะ แล้วก็แตงโมสองผลค่ะ จากนั้นนะคะก็จะแบ่งเป็นอะไรที่อยู่สามบ้างเอ่ย มีกล้วยชมพู่นะคะ แล้วก็บรอกโคลีและก็หัวหอมใหญ่นะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ที่มีสามจำนวนนะคะ ดังนั้นเราจะแบ่งได้เป็นสามกลุ่มนั่นเองค่ะ เมื่อทุกคนสังเกตนะคะ ตอนนี้ก็จะได้เป็นสามกลุ่มนะคะ กลุ่มที่มีหนึ่งเดียว กลุ่มที่มีสองผล กลุ่มที่มีสามผล ต่อมาครูจะใช้เกณฑ์ เกณฑ์ประเภทนะคะ จะแบ่งเป็นประเภทผักและประเภทผลไม้ ดังนั้นเมื่อเราแบ่งแล้วนะคะ มันก็จะได้เป็นกี่กลุ่มคะ ติ๊กตอก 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 สองกลุ่มนั่นเองค่ะ กลุ่มที่เป็นประเภทผักและกลุ่มที่เป็นผลไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งกันเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูเป็นเกณฑ์สีนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว สีเหลือง สีแดง สีครีมนะคะ สีม่วงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราดูคลิปกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะทำกิจกรรมหน้า สิบสามถึงสิบห้า ต่อเลยค่ะ